Footage นี้จะไม่มีเสียงใช่ปะ
กูอักเรียว เราต้องเป็นห่วงพวกคุณสี่คนไหมอะ ว่าแต่ทางเข้าทางนี้จริงๆหรอนะคะกับ ลิงมาพร้อมกับตัวเลข
สวัสดีค่ะไม่มี1
อ๋อ
เมตรที่นี่จ้ะ
ฮ่องกงฟุต
เปิดแล้วเหรอ
เนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา อีก10 นาทีจะตี 5ทุกคนจะงงว่าวันนี้เอ๊ะทำไม Oh's Journal วันนี้มันเปิดมาแบบเงียบจังเลยอะแต่วันนี้เราก็มี แขกรับเชิญมากมายอีกแล้ว อันนั้นก็คือแก๊งประมาณ300,000 คน บอกเลยว่าสนุกแน่ไปชมกัน
เปิดแล้วเหรอสวัสดีค่ะ
เอาดีวันดีค่ะดีดีใจเย็นใจเย็นใจดีอันนั้นก็คือแก๊งประมาณ300,000 คน เขารู้งานโดยที่เราไม่ต้องบอกกูงงมาก ไปเดินทางลุย วันนี้คู่หูที่นั่งวันนี้นะจ๊ะ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ ตกลงเราไปไหนเนี่ย
ก่อนวันนี้เดินทางที่ไหน
เออเดินทาง
คนเสื้อขาว
เดินทางไปไหน
วีล็อกนำทริปของเรา
เราไปไหน เราไปไหน เนี่ยเราจะไม่แตะอะไรเลยเนอะไม่แตะอะไรเลยนี่ไม่แตะ ไปเจอกันบ้าง ตอนนี้รีวิว ที่เขาไปต่อแถวกันจริงป่ะใช่ป่ะ ไม่รู้เลยอ่ะแต่เรามากินเด็กตรงนี้นะจ๊ะโซเชียลจ้ะ นี่มันม่วงจ้า มันม่วงจ้า รีวิวนักรีวิวชื่อดัง สถานที่ที่แบบคนมาเยอะที่สุดในช่วงนี้นะคะทุกคนวัดเจดีย์วัดเจดีย์นะคะ ตอนนี้อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้สวยเด้อ อ่ะ ไม่ถ่ายกันแต่ถ่ายวิวงง งง
ตอนนี้ค่ะก็อยู่กับน้องเจนนะคะเฮ้ยเป็นพิธีกรไม่ไหวอะง่วง
เป็นคน
เปลี่ยนคนได้ปะ
คือคนอื่นนะคะ เนอะเจนบอกพูดไม่ไหวง่วง เพราะว่าเราเดินทางกันมาหนักหน่วงมากขึ้นหลังลามขึ้นคอยังไม่พอขอให้อก ไม่พบนะ เราทุกคนแบบเหมือนอยู่คนละโลก เราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน เราก็ไม่รู้ต้องทำยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่า ถ้าเกิดมาต้องทำยังไงกันบ้าง
ชื่อคลิปวิธีมาไหว้อะค่ะ
ก็เมื่อกี้คือเราแวะซื้อของก่อน ถ้าอย่างคุณเจนลิงเนี่ยเขาก็อยากจะจุดประทัดด้วยเขาก็แวะซื้อประทัดตั้งแต่ก่อนข้างหน้าเลย
ประทัดก็หนักให้เล่น
พวกคงพวกของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของที่เป็นมงคลอ่ะ คุณก็ซื้อได้ก่อนเข้ามาเลยก่อนเลี้ยวเข้ามันจะมีนะ
ถ่ายบรรยากาศสิคะ
ไม่ถ่ายแล้วเหนื่อย อันนี้ค่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เราก็เดินตามอาจุมมาท่านหนึ่งไป <laughs> ลองมาดูนะแต่จะบอกว่าที่นี่กว้างใหญ่มากบอกเลย แต่ว่าถนนหนทางดีนะ ไม่ต้องห่วงไปเดินก่อนนะ หนักหนักประทัดมากเลย
ประทัดก็หนักให้เล่น
เนี่ยข้างล่างเขาก็มีซื้อเซ็ตมาเลยนะ มาสักการะบูชาได้เลย ไหนลิงต้องทำไงนะ
วาง
วาง
ถ้านี่เป็นคนในวัดนี่ไม่ให้เข้านะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะน่ากลัวเกิน เราก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่ให้วางของค่ะ
จากนั้นเราก็มาหยิบธูปดอกไม้นะจ๊ะ นะจ๊ะตอนนี้ก็ต้องถอดรองเท้าเพื่อเข้าไปไหว้สักการะบูชานะจ๊ะรีวิวพื้นเปียก
ต้องไปล้างเท้าว่าห้องกง
แกคิดว่าไงอ่ะ <laughs> กงปุดใครมาแก้เคล็ดก็ให้หยิบ4ธูป4ดอก ใครมาขอพรให้หยิบธูป3ดอกจ้ะ จัดไปเลย
เราต้องไหว้ตรงไหนนะคะ
เข้าไปข้างในอะค่ะ ว่าแต่ทางเข้าทางนี้จริงๆหรอคะคนเยอะมากค่ะตอนนี้การรีวิว
เกลียดการรีวิว
<laughs> คนเยอะมากค่ะ โควิดก็กลัวค่ะ แต่ว่าจนก็กลัวเหมือนกัน
เกลียดการรีวิว
<laughs> กรุณายืนห่างอย่างน้อย1 เมตร กูถามจริง
1 เมตรที่นี่ไม่มีอยู่
เราขอไปไหว้เสริมสิริมงคลกันนะทุกคน บาย
I can't take it. I wish to get away from here. Never back to this.
เสียงที่ได้ยินนั้นไม่ใช่ฝนตก น่ากลัวเหมือนกันนะคน
เฮ้ยตากล้องมือหนึ่ง
ไก่จ๋า
ตอนนี้เรากำลังพาบุคคลท่านหนึ่ง ไปทำ mission ของเขาให้ complete นะคะ ก็คือการจุดประทัดนั่นเอง เลขอะไรยังไงก็คุยดูกันเอาเองเนาะ รีวิวคุณลิงมาพร้อมกับตัวเลข นี่เราจะไม่บอกคุณนะเดี๋ยวเลขเคลื่อน อย่าพูดไปแกห้ามพูดนะเว้ยบอกเลย อันนี้ก็คือพี่เขาก็จะเจาะออกมาให้แล้วก็จะเป็นไอ้ใบๆเนี่ยตัวเลขเนี่ยแล้วคุณก็จะไปดูอันแล้วเขาก็จะจุดประทัดให้คุณนะคะมาต่อแถวได้เลยนะคะ นี่สุดยอดเรามาแวะถ่ายรูปกันเอาจริงๆเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ำอุโมงค์เขาเรียกว่าถ้ำอุโมงค์โอเคมึงแต่งไงกูเชื่ออะไรใครได้บ้างไหมเนี่ยมันดูมีไม่ใช่หมอกนะจ๊ะควันจ้ะ พอ มันหมอกจางๆหรือควันนะลองดมดูก็น่าจะรู้ไปเร็วรีบถ่ายรูปไปพอ รีวิวการนั่งเรือไป ไหนนะพังงา ไปไหนอ่ะ partner กูก็ยังคงเป็นคนเดิม ประมาณกี่ชั่วโมงนะ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเราจะไปถึงกันดูซิว่าเราจะนั่งอืดไปอีกนานแค่ไหน bye bye เจอกัน It's beautiful life.
เทจนี้จะไม่มีเสียงใช่ปะกูจะพูดเข้าไป ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเรือที่จะแล่นไปที่พะงันนะคะ โดนบังคับด้วยว่ะเฮ้ย เรือนี้เราก็จะไปพะงันนะคะ มิสแกรนด์พะงัน กูรู้ว่ามึงจะตัด
แน่นอนว่ากูไม่เอาเสียงแน่นอน
และนี่ก็คือสองสาวนะคะ
สองสาวจำปง
และนี่ก็คือ
ของว่างยาม นั่งเรือ2 ชั่วโมงกว่าปะ ขนม snack อะไรก็มีหมดนะจ๊ะไม่ได้ perfect แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะบอกเลยแต่มันร้อนอะ แต่ออกไปข้างนอกก็ฟินอยู่ เพื่อนได้หายใจ ไปจ้ากิน การเดินทางยังไม่จบเท่านี้นะคะ Welcome นิ้ง ประชากรที่จะนั่งVIP นั้น บอกเลยว่า ระวังหูฟังของคุณจะหลุดออกไป คุณดูคนที่คุณเจ้าของคุณเป็นห่วงไหมคะกับ
ก่อน
รีวิวร้านอาหารนะจ๊ะ
รีวิวนะจ๊ะรีวิว
ชื่อน้องวิวร้านอาหารชื่อน้องวิว
อาหารของเราวันนี้นะ
พูดเป็นภาษานี้ด้วยพูดภาษาใต้
ตอนนี้นะคะเราก็สั่ง ใบเรียงผัดไทยไหว
หน้าปากมันเป็นอะไรมันจีบปากจีบคออะไรน่ะเฮ้ยใจเย็นใจ
ไม่ใช่วายทอดกระเทียมนะคะ อันนี้กุ้ง มึงสั่งอ่ะเนะ
สตอผัดกุ้งผัดกะปิกุ้งสตอใบเหลียงผัดไข่
กะปิ
กุ้งสตอกะปิ
รีบตักเร็วจะได้ให้ฝั่งโน้น
อันนี้คือคั่ววายเหรอ
วาย
อันนั้นคืออูนิ
ยำเขาเรียกว่ายำไข่เม่นที่เนี่ย
อ๋ออูนิใต้
โควิดอะ
ว้า ทานให้อร่อยนะคะทุกคนห้องนี้เรียกว่าห้องอะไรคะ
Imperial Jacuzzi ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับช่วงโควิดคืนละ
อ๋อ
2,000 บาทเท่านั้นนะคะ
เราต้องเป็นห่วงพวกคุณสี่คนไหมอ่ะ
วันนี้เราจะโชว์อะไร
ดูถ่ายปวดหัวว่ะโอ้
เออคุณคะอยู่ในวัดในวาทำไมคุณใจบาปขนาดนั้นนะงง
เฮ้ย กูคนถ่ายไงกูกลัวเรา